สวัสดีค่ะพี่นี่สาวอุดรคนโกค่ะ มานั่งรอกินอาหารเที่ยงเนาะค่ะเนาะอยู่ข้าง อ่า ทะเลค่ะ โรงแรมติดทะเลนะคะ แล้วก็มานั่งรอกินข้าวเที่ยงกันค่ะ น้ำทะเล วันนี้เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยค่ะ ฝนตกแล้วก็หยุดหยุดตกตกนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าฝนเนาะค่ะเนาะ นั่งกำลังนั่งรอนี่ตอนตอนตอนนี้กำลังนั่งรอรอกับข้าวมาเสิร์ฟบนโต๊ะนะคะเนาะ ก็เลยถ่ายทอดบรรยากาศให้ดูด้วยนะคะเนาะ
Why?
อืม สวัสดีค่ะพี่นี่สาวอุดรคนโกค่ะ สวัสดีครับ มื้อนี้พี่นี่กินข้าวผัดค่ะ ข้าวผัด
You use one card and another card so fast.
ข้าวผัด หมู
Problem you don't have money to have to one card. So it's okay. No problem. And this also another ten. So what? Two cards for your money.
อร่อย
Nothing important. You can keep the line.
ก็มา
Anything but this, I have only two cards. And you and ten. Okay.
Pas mal. Les pâtes, elles sont bonnes.
ผัดไทยอ่าผัดเปี๊ยะ ไม่ได้ไปกินไก่ค่ะมื้อนี้กินร้านอาหารอยู่อยู่โรงแรมค่ะ
Only one time more. What? Three five one. Two thousand one hundred three more.
ที่นี่สั่งข้าวผัดหมู อร่อยอยู่ค่ะ
Not
แป้นเป็นผัดไทย
Take it again. I take two. No. Why didn't it drop eight? It was down. And then it dropped to seven.
เอานั้น เถอะ
Leave me alone. Why you disturb me? I drop it. I want to play. Why you play? You play.
Comment le passeport de, de ce fait?
Hmm.
Comment? Oui, fait, moi, moi je fais, c'est différent. Comment?
Ah non, toi, comme tu fais, c'est c'est raffiné, c'est ça, c'est un peu pour les touristes.
Mhm.
Non, toi, tu fais vraiment, euh, c'est, il n'y a pas trop de sauce. Là, il y a trop de sauce.
Mhm. Il faut bien penser.
Là, il y a trop de sauce, c'est trop sucré, il y a trop de sauce.
Mhm.
Mais les pâtes, elles sont super, elles sont bien dures, hein. J'aime bien ces pâtes dures comme ça.
Mhm.
Mais le seul défaut grave, c'est qu'il y a trop de sauce. Donc, euh, ah, ils font pour que tout le monde aime, en fait.
Mhm.
Et c'est les vrais pad thaï, c'est comme tu fais toi. Une fois à Koh Phangan aussi, j'avais c'était bon.
Ouais.
Ouais.
Parce que je sais comment tu aimes, alors.
Mm.
J'ai adapté les ton goût.
Par contre, ce qui est chouette, c'est que les crevettes, elles sont bonnes et puis elles sont bien grosses.
Mhm.
Alors ça, c'est sympa.
I need to one. No. I that one drop. Yes,
กินข้าวอยู่ตีนทะเลเด้ค่ะ
but I understand.
ทะเล
Okay,
น้ำสะอาด
ah, because yeah, you have the last one to drop.
ข้าวผัดมันบ่เข้ม มีน้ำพริกมาพอดี จ้าพี่นี่สาวอุดรคนโกก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะคลิปกินข้าวที่ร้านอาหารที่อยู่กับโรงแรมเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะพี่นี่สาวอุดรคนโก อ่าสิบอกคลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะคลิปละคำ หลอดดูดภาษาฝรั่งเศสว่าไป ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนด้วยจ้ะบ๊ายบาย จ้าก่อนจบก็มาเบิ่งทะเลเนาะค่ะเนาะคลื่นใหญ่ ใหญ่ อันพี่นี่ก็ได้ใกล้สิกลับแล้วแหมพี่นี่ก็เลยอยากกันถ่ายทอดให้ เอฟ ซี เห็นว่าทะเลบ่น่าลงเลย เพราะว่าลมแรงหน้าฝนพร้อม พี่นี่ถามสาวเสิร์ฟเพิ่นว่ามันเป็นหน้าของมันจ้าว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยอยากถ่ายทอดให้ เอฟ ซี เห็นเนาะค่ะเนาะ ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน อันอยู่หน้า อยู่หน้าหาดพอดีโรงแรมพี่พี่นี่ก็เลยได้ถ่ายทอดให้เบิ่งจ้ะ